มาแซงลูกชาย ซะมาซ่างกล้าแซงเนาะพี่น้องเนาะ ยายล่ะ โอ้ย ซะมาซ่างกล้าแซงกัน ว่าซั่น ยายก็ได้กินนำลูกนำเต้าเด้ คันบ่มีเขา ยายก็เฒ่าแล้ว ไผสิเลี้ยง พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นสิว่ายายมาจั่งใดเนาะ ว่านี่เพิ่นสิว่าเนาะ ผู้บ่เคยเห็นก็ได้ ผู้เคยเห็นก็สิว่าแม่ปังปอนนั่นล่ะเนาะ มายึดช่องลูกชายเลยมื้อนี้ลูกชาย <laughs> มายึดช่องลูกชาย ลูกชายเพิ่นบ่ค่อยเป็นตาอยู่นะพี่น้อง ก็เลยได้ปลาส้ม ปลาส้มของตั้มมี่ ปลาส้มตั้มมี่เด้อพี่น้อง แม่เพิ่นเอามาขาย แม่ดองนั่นล่ะ แม่ดอง <laughs> เพิ่นคั้นมาให้ แซ่บแท้เด้ ขายดีแฮง พุ้นนะ แน่นอิงติ่งเลยพี่น้องเอ้ย แน่นคัก มาพี่น้องมากินนำกัน มากินกับยายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย พุ้นนะพี่น้องเอ้ย ตอนบักงามเลย แซ่บๆ มื้อนี้มาแทนลูกชาย เพิ่นสิว่ายายมาจั่งใดเนาะ คือได้มา เพิ่นสิว่าเนาะ เคยเบิ่ง ผู้ใดเคยเบิ่งยายก็สิจำได้เนาะพี่น้องเนาะ พุ้นนะ ปั้นเข้าไปพี่น้อง เอาบักพริกเข้าไป นี่เข้าไป แซ่บๆ พี่น้อง มาแซ่บนำยายเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดแฮะ ส้มกำลังกิน มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำยายเด้อ หาหยังมากิน แซ่บๆ นำกัน พุ้นน่ะ ส้มปลาพี่น้อง ยายบ่ค่อยถนัดกับก้างปานใดเด้ เอาแต่เนื้อมัน ออกกล้องผู้เดียวก็สิบ่มีไผเว้าปานใดพี่น้อง เอาหยังมากินนำกันแซ่บหลาย แบบ มีแต่ เอิ้นปลา ปลาหยังน้อยเนาะ ไปเห็นคลิป คลิปหนึ่ง คลิปลูกชาย ผู้เพิ่นมาแซงอะนะพี่น้อง มาแซงลูกชาย ซะมาซ่างกล้าแซงเนาะพี่น้องเนาะ ยายละ โอ้ย ซะมาซ่างกล้าแซงกัน ว่าซั่น เห็นคลิปก็พอน้ำตาออกพุ้นเลยพี่น้อง ดอกหยังก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง อย่าไปแซงกันบ่ดี เห็นลูกชายเว้าในคลิปแล้ว โอ้ย น้ำตาไหลได้ยายก็ได้ แต่คนให้กำลังใจก็หลายหลายพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้มากำลังใจลูกชาย เพื่อได้มีแฮงเฮ็ดต่อเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแต่ยายทวดลาวว่าเนาะ ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเว้า ผู้เฒ่าสมัยก่อนเนาะ เพิ่นบอก เพิ่นว่า เอาน้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอก เพิ่นว่า เพิ่นว่าคันอยากให้เพิ่นมี โตจั่งมี เพิ่นว่าเด้พี่น้องเอ้ย อยากให้เพิ่นทุกข์ โตจั่งทุกข์ อยากให้เพิ่นฉิบหาย โตวายวอด เพิ่นว่าเด้พี่น้อง เพิ่นบ่ให้เว้าตั๊ว คือญาติเจ้าของก็บ่ดี ยายบ่สนับสนุนเด้ บ่มักเฮาก็เลื่อนผ่านเนาะพี่น้องเนาะ เว้าหลายก็สิไห้อีกเลยบาดนี้ <laughs> หรือโตนลูก อยู่บ่อยู่ก็มาแซงกันเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็ได้กินนำลูกนำเต้าเด้ คันบ่มีเขา ยายก็เฒ่าแล้ว ไผสิเลี้ยงพี่น้องเอ้ย มีผู้หนึ่งยายเข้าไปอ่านล่าสุด 71 ปี เพิ่นมักหลาย มักปังปอนกินก๋วยจั๊บ มัก มัก 71 ปีเด้อพี่น้อง แต่ว่าคนให้กำลังใจน่ะหลายกว่าพี่น้อง หลายอีหลี ยอมรับ ยอมรับแฮง ยายเข้าไปอ่านเด้พี่น้อง บ่แม่นบ่อ่านเด้ ช่องของลูกยายแต่ละช่อง ตั้มมี่กับลูกไพร่ของตั้มมี่น่ะ เขยอุบลกับเบียร์นั่นก็เป็นของลูกเขย อันนี้ปังปอนของลูกชายยาย อย่าแซงกันเถาะพี่น้อง ฮักกันแพงกันคนอีสานเฮา ส่วนมากคนอีสานเฮานี่บ่แล้งน้ำใจเด้พี่น้อง บ่แล้งน้ำใจเด้ จ้าที่ยายเติบโตมาว่า ยายมาได้ยินแบบนี้ อู้ ยายคือเสียใจแท้ ยายว่า ไปเฮ็ดหยังผิด เฮ็ดหยังผิดกระดอกกระเดือแท้ว่า <laughs> คือสิแซงกันคักแท้นั่นนะ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง มากินนำยายเด้อ ยายขอโทษเด้อ คันเว้าอันนี้แน่ ยายอดเว้าบ่ได้ <laughs> อดเว้าบ่ได้ แซ่บ ผู้เพิ่นให้กำลังใจเฮาก็ดีดีพี่น้องเอ้ย เพิ่นฮักเพิ่นแพงเฮา ดีซะเด้ ยายก็ว่าลูกยายแต่ละคนก็มีคนฮักคนแพงหลายเด้ เพิ่นเป็นหยังมา ไผสิเบิ่งเนาะลูกเนาะ ยายก็นับมื้อเฒ่าเด้ เฮาบ่มักเฮาก็เลื่อนผ่าน แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บหลายลูกละ ยายจ่อยตีมือบ่ตกเว้ย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
มาแล้ว
บ่ค่อยเป็นตาอยู่ให้
เพิ่นบ่ค่อยเป็นตาอยู่
ให้คุณแม่มาออกคลิปแทน
จังว่า
ให้กำลังใจไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นคลิปนั้นก็น้ำตาไหลเด้พี่น้องเอ้ย
จักเพิ่นเว้าหยังแหน่ อันนี้ส้มปลาน้อยนะครับผมพี่น้อง ส้มปลาน้อยของผู้ใดอยากกินกะทักเข้าไปในเพจของตั้มมี่เด้อพี่น้องเด้อ
ตั้มมี่ ตั้มมี่ Channel นะพี่น้อง
นี่เต็มเลย เอามาเป็นโกดังเลย เต็มนะครับผมพี่น้อง ผู้ใดสนใจกะทักเข้าไปโลด อันนี้ปอนมาให้แม่โชว์ฝีมือนะ <laughs> จักเพิ่นเว้าหยังไปกะอย่าไปถือสาเพิ่นพี่น้องเด้อผู้เฒ่า
โอ้ย
นะครับ แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บหลาย ยายจ่อยฝีมือเราแน่นอน แซ่บเนาะ
เมื่อยพี่น้อง เฮ็ดหลายอย่าง
ก็สิเฮ็ดคลิป ก็สิมานั่งกินมันอีหล่าไผเด้อพี่น้อง ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าถิ่มอย่าปากัน ฮักกันดนๆ ฮักแพงกันนั่นล่ะ คนอีสานเฮา มาทางพี้ก็มาแวะยายเด้อ <laughs> อยากกินหมี่กะทิก็มาโลด ตั้มมี่ <laughs> แซ่บหลาย ป้าเนาะเนาะ
เอา ใส่เอา เอาฝากจบเนี่ย ฝากจบตัวไหน เอาฝากจบเพื่อนพี่น้องนะ
ก็สิ
เอาฝากจบ ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อน
พี่น้องกะ ยายกะขออวยพรเด้อพี่น้องเด้อ ขออวยพรสิ่งใดดีใดงาม หรือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณพ่อคุณแม่ปกปักรักษาคุ้มครองสู่คู่สู่คน พี่น้องผู้เพิ่นมาให้กำลังใจ ให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้อง ยายมามื้อนี้ก็อย่าฟ้าวถิ่มยายเด้อกับลูก <laughs> ให้กำลังใจกันไป ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจลูกชาย ยายเว้าหลายยายก็สิไห้อีกได้เนี่ย <laughs> แห่งคนไห้ไว้
เอาเก่งเลยละ เอาไป สวัสดีเพิ่น
สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่อยเจอกันเด้อกับลูกชาย